เรื่องอย่าลองของ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ต้นได้เล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันในมหาวิทยาลัย มีกันอยู่ห้าคนในกลุ่มเป็นผู้ชายสี่คน และผู้หญิงอีกหนึ่งคน มีก๊อฟ ต้น ดี้ เจด และเฟิร์น ซึ่งเจดกับเฟิร์นเป็นแฟนกัน เวลาไปไหนมาไหน เพื่อนๆกลุ่มนี้ก็จะไปด้วยกันตลอด ไปกินข้าวไปเที่ยวก็ไปด้วยกันหมด เจดเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวผี เขาชอบฟังรายการผีอยู่บ่อยๆ จนเขามีความคิดว่าอยากจะไปเดินพิสูจน์ตามสถานที่เฮี้ยนๆ ที่เคยได้ยินได้ฟังมาว่าจะได้เจอผี หรืออะไรที่น่ากลัว เหมือนที่เคยได้ฟังมาหรือเปล่า วันนั้นตรงกับวันศุกร์ กลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้ก็ได้นัดกันไปปาร์ตี้ในตอนเย็น พอกินอะไรเสร็จแล้ว เวลาประมาณสามทุ่มต่างคนก็ต่างยังไม่อยากกลับหอ ก็เลยถามกันว่าจะไปต่อที่ไหนดี เจดก็เลยเสนอว่าอยากลองไปทำอะไรสนุกๆ ลองไปล่าท้าผีตามสถานที่เฮี้ยนๆ ที่วัยรุ่นเขาชอบพูดถึง อยากรู้ว่าจะมีผีจริงไหม เพราะมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่าการนั่งกินเหล้า ในที่สุดด้วยความอยากรู้อยากลอง เพราะความคึกคะนองของวัยรุ่น ก็ทำให้ดีเสนอว่าน่าจะไปบ้านทรงไทยร้าง ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนักสามารถเดินลัดไปได้ แม้ต้นจะไม่อยากไปด้วย แต่เขาก็ไม่อยากกลับบ้านคนเดียว จึงต้องจำใจลุกออกจากร้านอาหาร แล้วนั่งรถกระบะของเจดไปกับเขาด้วย พอมาถึงบ้านทรงไทยท้ายซอยของหอดี้แล้ว เจดก็จอดรถตรงริมถนนหน้าบ้าน ก็พากันลงรถ บรรยากาศที่เจอตอนนั้นน่ากลัวกว่าตอนที่ผ่านไปมาตอนกลางวันหลายเท่า เพราะความมืดทำให้มองอะไรไม่ค่อยเห็น ไฟถนนที่ส่องเข้ามาก็ไม่ค่อยสว่าง แต่เจดก็นำไฟฉายมาด้วย ก็ใช้ส่องทางและพาเพื่อนๆเดินเข้าไป ส่วนเพื่อนคนอื่นๆ ก็ใช้ไฟฉายจากมือถือของตัวเอง ยกเว้นต้นที่ไม่อยากจะเข้าไป และขอร้องให้เพื่อนๆกลับบ้าน แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะเพื่อนๆก็เดินเข้าไปกันหมดแล้ว เขาก็เลยต้องเดินตามไปด้วย เพราะไม่อยากเฝ้ารถอยู่คนเดียว ทุกคนเดินส่องไฟฉายไปตามบ้านและรอบๆบ้าน ในบ้านไม่มีสิ่งของอะไรเหลืออยู่เลยเพราะว่าเป็นบ้านเก่า เห็นแต่รูปเก่าๆที่แขวนอยู่ ก็น่าจะเป็นรูปของบรรพบุรุษของเจ้าของบ้านหลังนี้ ก็เป็นรูปครอบครัวที่แขวนไว้ในบ้านปกติ แล้วพวกเขาก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆ ไปตามห้องต่างๆ มีอยู่ห้องหนึ่งอยู่ติดกับเสากลางบ้าน จะเป็นห้องพระก็ไม่เชิง ตรงเสากลางบ้านจะมีหิ้ง แล้วก็มีตุ๊กตาหุ่นเชิดนางรำวางอยู่สามตัว นอกนั้นส่องไฟดูแล้วก็ไม่มีอะไรที่ผิดสังเกตเลย เปิดดูห้องไหนๆก็มีแต่ฝุ่นและหยากไย่เต็มไปหมด จนเจดรู้สึกว่าเซ็ง และไม่เห็นว่าจะได้เจออะไรที่น่าตื่นเต้น เหมือนกับรายการที่ได้ดูได้ฟังมาเลย จะมีที่ดูหลอนๆหน่อย ก็คือหุ่นเชิดนางรำที่ไม่ได้ใช้แล้วนั้น ถ้ามองเผินๆก็เหมือนกับว่าหุ่นเชิดพวกนั้นกำลังมองมาที่พวกเขาอยู่ ด้วยความคะนอง พวกเขาเลยนำหุ่นมาชักเล่น และพากย์ด้วยบทที่ทะลึ่งขำขัน แต่ด้วยความที่หุ่นถูกเก็บไว้นาน พอไปเชิดหรือไปขยับ ฝุ่นจึงกระจายออกมาเป็นจำนวนมาก จนทำให้เฟิร์นสำลักฝุ่น และโยนหุ่นนางรำทิ้งลงพื้น แล้วก็ไม่ได้นำไปเก็บไว้ที่เดิม ก่อนที่จะกลับลงบันไดไปที่รถทันที พอขึ้นรถได้และกำลังจะเลี้ยวกลับอยู่นั้น เจดก็หันไปเห็นคนใส่ชุดนางรำแบบเดียวกับที่หุ่นเชิด ยืนอยู่ที่บันไดแล้วชี้มาทางรถ เจดจึงบอกให้ทุกคนหันไปดู ซึ่งทุกคนก็เห็นเหมือนกัน ก่อนที่จะรีบขับรถออกมา แล้วแยกย้ายกันกลับหอ เช้าวันจันทร์กลุ่มเพื่อนทุกคนไปเรียนกันหมด ยกเว้นแต่เจดกับเฟิร์นที่ไม่ได้ไปเรียน เพื่อนๆเลยตามไปดูที่ห้องพัก ก็เจอเจดกับเฟิร์นที่ห้อง เฟิร์นบอกว่าจะไม่ไปเรียนหนังสือแล้ว เพราะอยากจะเรียนรำ พร้อมทำท่ารำให้ดู ซึ่งเป็นท่าที่สวยงามมาก เฟิร์นก็รำอยู่อย่างนั้นไม่ยอมหยุด จนทำให้เพื่อนๆที่มาทั้งสามคนนั้นขนลุกกันไปทั้งตัว เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่บ้านทรงไทย พอตกดึกมา ก๊อฟกับดี้ก็โทรมาบอกว่าตัวเองก็โดนเหมือนกัน เพราะว่านอนไม่หลับได้ยินแต่เสียงดนตรีไทยตลอด ด้วยความกลัว เช้าวันรุ่งขึ้น ต้นจึงได้เสนอว่าให้เอาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบขอขมากัน ทุกคนก็ไปเตรียมของดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็พากันกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีก โดยที่พาเฟิร์นไปด้วย พอไปถึงอยู่ๆเฟิร์นก็รีบวิ่งลงจากรถ วิ่งไปทางบ้านหลังนั้น เฟิร์นได้นั่งกับพื้นก่อนขึ้นบันได แล้วก้มลงกราบ แล้วก็ลุกขึ้นรำเลย ทุกคนก็ต่างตกใจแต่ก็ปล่อยให้เฟิร์นรำไป ต่างคนก็ต่างจุดธูปเทียนที่ตัวเองนำมา ได้กล่าวขอขมาลาโทษ แล้วก็ปักธูปลงที่พื้นดิน เฟิร์นก็สลบนอนกองลงกับพื้นทันที แล้วเพื่อนๆก็อุ้มเธอพากันกลับไปที่ห้อง แล้วก็บอกว่าถ้าใครเจออะไรอีกก็รีบโทรหากันทันที จากนั้นก็พากันแยกย้ายกลับห้อง โดยปล่อยให้เจดเป็นคนดูแลเฟิร์น ซึ่งนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เพื่อนๆได้เห็นเจดกับเฟิร์น เพราะอีกไม่กี่วันต่อมา ทางคณะก็ได้ประกาศข่าวร้ายว่า ทั้งคู่ประสบอุบัติเหตุ เจดขับรถไปชนต้นไม้ข้างทาง จนทำให้ทั้งคู่เสียชีวิต จากเหตุการณ์นี้เองจึงทำให้ดี้ตกใจ และกลัวว่าตนจะมีอันเป็นไปไปด้วย เธอจึงวิตกกังวลจนเกิดความหลอน พอนานๆเข้าก็ไม่กล้าออกจากบ้านไปไหน ขังตัวเองอยู่แต่ในห้องไม่ยอมมาเรียน จนในที่สุดเธอก็ drop เรียน ส่วนก๊อฟกับต้นก็มักจะฝันถึงบ้านทรงไทยหลังนั้น จึงตัดสินใจหลังจากงานศพของเจดกับเฟิร์นว่า ถ้าปิดเทอมก็จะบวชอุทิศส่วนกุศลให้เพื่อน รวมถึงวิญญาณในบ้านทรงไทยหลังนั้นด้วย ซึ่งทุกวันนี้ก๊อฟก็ได้ตัดสินใจบวชไม่สึกและไม่ได้กลับมาเรียนต่ออีก ส่วนต้นตอนนี้เรียนจบทำงานแล้ว แต่นานๆครั้งเขาก็ยังคงฝันถึงเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านทรงไทยหลังนั้นอยู่เสมอ เพื่อเป็นการเตือนใจว่า อย่าลองของ